สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับทุกคนที่ชื่นชอบถุงมือผู้รักษาประตูนะครับเข้าสู่ช่อง KIANG KEPA ครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกับแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งที่ใช้คำว่ามาแรงณเวลานี้เลยดีกว่านะครับ เอามาด้วยกันทั้ง2คู่เลยนะครับ ก็คือแบรนด์ MATA นั่นเองให้ดูสีดำก่อน MATA นะครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับตัวสีดำนี้มีชื่อว่าM Touch Control นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัว MATA Hybrid นั่นเองนะครับ เรียกเป็น Hybrid แล้วกัน ประมาณนี้ชื่อรุ่นมันประมาณนี้นะครับ ข้อ ทั้ง2ตัวนี้นะครับมีความแตกต่างกันยังไงและน่าใช้ยังไงนะครับบอกเรื่องราคาก่อนราคาของตัวนี้นะครับสีดำราคาอยู่ที่990 บาทนั่นเองนะครับส่วนตัวสีแดงนะครับตัวนี้ตัวไฮบริดผมเรียกเป็นไฮบริดนะกับตัวนี้เรียกเป็น M Control นะครับจะได้ไม่งงเนาะโอเค ตัวนี้อยู่ 1,290 นะครับถ้าซื้อในแอปส้มจะถูกกว่านะครับแนะนำให้ไปกดใน Shopee นะครับจะได้ส่วนลดนะครับ สองตัวนี้นะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันไหนน่าใช้ กว่ากันนะครับ ผมบอกว่ามันน่าใช้ทั้งคู่นะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะชอบ feel แบบไหน นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว MATA M Touch Control หรือ M Control Touch เนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นการตัดเย็บแบบ Hybrid Cut นะครับหน้าโฟมเนี่ยจะเป็น New Basic Plus นะครับ มันจะมีความ ตัวเนี้ย ตัว M Control เนี่ยมันจะมีโฟมเนี่ยถ้าใครอยากได้โฟมนุ่มๆเนี่ยก็ต้องมาตัวนี้นะครับโฟมมันจะมีความนุ่มกว่านะครับ มันจะมีความนุ่มกว่า เล่นสภาพอากาศแบบไหนได้บ้างนะครับก็ คือถ้าจะเอาแบบว่าแห้งๆ feel แห้งๆหน่อยก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับ New Basic Plus เนี่ยมันจะมีความนุ่มกว่านะครับแล้วผมรู้สึกว่าความนุ่มของมันเนี่ย ไปง่ายกว่า โฟมมันมีการถลอกได้ง่ายกว่านะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถลอกนะก็ถือว่าทนอยู่นะครับการตัดเย็บเนี่ยเป็นแบบไฮบริด ไฮบริดนะครับส่วน body เนี่ย เป็น neoprene นะครับ เป็น neoprene สายรัด พอดีนะครับ ข้อมือนะครับเป็นผ้ายืดนะครับก็ใส่ได้ไม่ ใส่ไม่ยากนะครับใส่ไม่ยากใส่ง่ายนะครับแต่ว่า ผมรู้สึก ข้อเสียของตัวเนี้ยเดี๋ยวผมใส่ให้ดู ทั้งคู่เอ้ยไม่ใช่ทั้งคู่นะครับ ตัวเนี้ย จะมี finger safe มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี เจลกันลื่นข้างในนะครับ ตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่า โฟมอ่ะมันพอดีกับสันมือตรงนี้ไปหน่อย มันพอดีเป๊ะเลย ผมรู้สึกว่าถ้ามันเกินมานิดนึงมันจะโอเค แล้วมันรู้สึกโหวงๆ สำหรับ MATA ตัวนี้นะครับ ส่วนหลังมือเนี่ย หลังมือกับ gusset เนี่ยให้ดู gusset ก่อน gusset เนี่ยเป็นผ้านะครับ ก็คือเพิ่มความกระชับให้ตัว นิ้วเรานะครับ ขยับได้ง่ายนะครับ ผมรู้สึกว่า ผมชอบทั้งคู่เลยนะครับอ่ะ สายรัดก็ประมาณนี้นะครับ feel เนี่ยคือมันข้อมือมันพอดีเป๊ะเนี่ย เวลาแบบว่าเราพันผ้าล็อกเนี่ย มันจะมีผ้าล็อกแถบออกมาเนี่ยเท่ ผมมองว่ามันเท่เหมือนแบบ feel นักบอล แบบนี้แหละ ต่างประเทศหรือนักบอลไทยที่ใช้กันนะผู้รักษาประตู top อ่ะ แล้วก็พรีเซนเตอร์ตัวเนี้ย ทั้งคู่เลยนะ ทั้งคู่เลยก็จะเป็นที่เห็นนะครับ ที่มีชื่อเสียงหน่อยก็จะเป็น นีโอคณพจน์กากีนะครับ ผู้รักษาประตูเมืองทองนะครับ นั่นเองนะครับ อ่ะส่วนตัวนี้นะครับ ใครเนี่ยอยากได้ อารมณ์ เรา ผมว่าใครที่ดูการรีวิวถุงมือของผมเนี่ยก็น่าจะรู้ตัว Adidas Predator Hybrid อยู่แล้ว ใครอยากได้ feel เหมือน Adidas Hybrid แต่ว่า Adidas Hybrid เนี่ยมันราคาตั้ง 4,000 กว่าอะไรเงี้ย ไม่ไหว ผมแนะนำตัวนี้เลย ให้อารมณ์คล้ายๆกัน คือให้อารมณ์คล้ายๆกันเลยนะครับ การตัดเย็บเหมือนกันเป๊ะไฮบริดเหมือนกันนะครับ เห็นดูไหมการตัดเย็บไฮบริดเหมือนกัน ไฮบริดเหมือนกันแต่แค่ ตัวเนี้ยตัวไฮบริดตัวเนี้ยตัวแดงเนี่ยมันจะมีนิ้วพันมาถึงนี่ ใครชอบ feel โฟมทนๆหน่อยนะครับ โฟมทนๆหน่อยก็ต้องมาตัวนี้นะครับ เพราะโฟมตัวนี้เป็น contact นะครับโฟม contact 4 มิล หนา 4 มิลทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าใครชอบทนๆเนี่ยผมนี่ก็ทนอยู่นะ เห็นไหม อ่ะผมให้ดูอ่ะมันก็อันนี้ใช้มาเดือนหนึ่งละ ก็ยังถลอกแค่นี้นะครับ แต่การตัดเย็บไฮบริดเนี่ย ดูได้เลยนะครับ ถ้ามีโฟมลังขึ้นมากลุ่มนิ้วเราอย่างเงี้ย แตกง่ายๆ แตกนะครับ บางทีลองใส่ก็แตกนะครับ เป็นทุกกันทุกรุ่นไม่ต้องกังวลนะครับ ใครอยากได้ feel คล้ายๆไฮบริด Adidas เนี่ย แนะนำเลย ตัวนี้ผมว่าถูกด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อไฮบริดแบบ ราคา 3-4 พันอะถูกปะได้คู่เดียว อันเนี้ยสมมติมี 3,000 ได้2คู่ อ่ะ คุ้มกว่าเยอะนะครับ แล้วโลโก้เนี่ย ซิลิโคนยางนะ อันนี้ราคา 1,200 เนี่ยแล้วดูได้ โลโก้ อันนี้เราไม่ได้อวยนะนี่เราพูดเรื่องจริงเนี่ยคือ <laughs> ซิลิโคนเนี่ย ปั๊มโลโก้ปั๊มไปเลยนะ อ่ะ แล้วก็ body เนี่ยโซนชกเนี่ยจะเป็นโฟมสังเคราะห์ทั้งคู่ นะ เราเรียกโฟม PU ได้ไหมอันเนี้ยไม่มั่นใจแต่ว่าเวลาโดนน้ำเนี่ยผมลองสัมผัสแล้วลื่น ใช้คำว่าลื่นไหมลื่นเลยดีกว่าโดนน้ำ ถ้าโดนน้ำนะแต่จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะชกของแต่ละคน นะครับ อ่ะ เราโซนชกก็ประมาณนี้นะครับแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ผมตามมาต้าแรกๆเนี่ยโฟมไอตรงโซนชกตรงเนี้ยรุ่นแรกออกมาเลยนะครับ จะเป็นโฟมนะครับคือใครที่ผมเห็นมือสองขายต่อเนี่ยตรงเนี้ยพังหมดอะโฟมกระจุดกระจุยไปหมดนะครับ สิ่งที่ปรับมาจาก แต่ก่อนนะครับมาต้าที่ปรับใหม่สำหรับตัวนี้นะตัวไฮบริดนะครับ ก็คือข้อมือนะครับจะมีการผ่าให้ใส่ง่ายขึ้นนะครับ แต่ก่อนเนี่ย จะไม่ใช่การผ่านะครับก็คือเป็นแบบ feel ข้อมือจะคล้ายๆกันแบบนี้เลย จะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ อันเนี้ยผ่ามาใส่ให้ง่ายขึ้นแล้วก็ body เนี่ยก็เป็น neoprene นะครับจากที่จับดูนะครับ ถ้า ผิดพลาดประการใดขออภัย gusset นะครับเป็นผ้าเหมือนกัน นะครับ feel ใส่ตัวนี้ จะให้ความกระชับกว่า มันกระชับทั้งคู่อะแต่มันกระชับคนละแบบ เดี๋ยวมา ตัวเนี้ยมี กันลื่นข้างในให้เหมือนกัน นะครับ กันลื่นข้างในให้เหมือนกัน นะ ใครอยากได้ feel กระชับนิ้วเหมือนล็อกนิ้วเนี่ยมันล็อกนิ้วมันล็อกนิ้วปลายนิ้วตลอดเนี่ย ก็มาเอาตัวนี้นะครับใครอยากได้ใส่แบบเบาๆสบายหน่อยอันนี้ผมรู้สึกน้ำหนักจะเยอะกว่านิดนึงตัวเนี้ยจะเบาๆ ใครอยากได้เบาๆก็มาทางนี้ใคร อยากได้แบบ feel โฟมทนๆเหมือน Adidas คล้ายๆ Adidas Hybrid ให้อารมณ์เหมือน Adidas Hybrid เงี้ยก็มาเอาตัวนี้นะครับ ตรงไซส์ใส่ตรงไซส์ได้เลยใครใส่เบอร์8ก็ใส่เบอร์8ใครใส่เบอร์9ก็ใส่เบอร์9ได้เลย นะครับประมาณนี้นะครับที่ผม ประทับใจมากในการ ใส่มาต้านะครับ ก็เป็นคู่หลักๆเลยในการใช้นะครับเพราะว่ามันเท่และมันถูกนะครับไม่ต้องไปซื้อแพงๆ ประมาณนี้ครับก็ ผม รีวิวด้วยความรู้สึกจริงๆนะครับเราไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยรีวิวด้วยความเรียวๆนะครับก็หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับคลิปหน้านะครับจะเป็นการรีวิวถุงมือตัวไหนนะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับถ้ามีเวลานะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันครับ
言葉にするのも形にするのもそのどれもがおぼつかなくて。